วันนี้จะมาพูดถึง ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยทหารหญิง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กราบสวัสดีครับกับผมจ่าดูอินชมอยหอยนะครับแห่งช่องโต๊ะเสมียนนะครับรายการบ้าตำรา นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงข้อบังคับกระทรวงกลาโหม ว่าด้วยทหารหญิง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่พร้อมแล้วเชิญสดับรับชมและรับฟังได้เลย ครับ ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยทหารหญิงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยทหารหญิง ให้เหมาะสมยิ่งขึ้นจึงออกข้อบังคับไว้ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ข้อบังคับนี้เรียกว่าข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยทหารหญิงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อสอง ข้อบังคับนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้อสาม ให้ยกเลิก สามจุดหนึ่ง ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยทหารหญิงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สามจุดสอง ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยทหารหญิงในวงเล็บฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สามจุดสาม ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยทหารหญิงฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สามจุดสี่ ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยทหารหญิงในวงเล็บฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ข้อสี่ คำว่าทหารหญิง ในข้อบังคับนี้ให้หมายถึงสตรีที่ได้รับการแต่งตั้งยศทหารแล้วและให้หมายถึงพลทหารหญิงด้วย ข้อห้า ภายใต้ข้อบังคับแห่งข้อหก ข้อเจ็ด และข้อแปด การบรรจุ ปลด ย้าย เลื่อน ลดตำแหน่ง และการแต่งตั้งยศ ตลอดจนการถอดถอนทหารหญิง ให้เป็นไปตามกฎหมายและแบบธรรมเนียมของทหาร ข้อหก ทหารหญิงให้บรรจุ ให้เฉพาะเหล่าทหารดังต่อไปนี้ หกจุดหนึ่ง เหล่าทหารสารบัญ หกจุดสอง เหล่าทหารการเงิน หกจุดสาม เหล่าทหารพลาธิการ หกจุดสี่ เหล่าทหารพัสดุ หกจุดห้า เหล่าทหารพระธรรมนูญ หกจุดหก เหล่าทหารแพทย์ หกจุดเจ็ด เหล่าทหารดุริยางค์ หกจุดแปด เหล่าทหารวิทยาศาสตร์ หกจุดเก้า เหล่าทหารสื่อสาร หกจุดหนึ่งศูนย์ เหล่าทหารขนส่ง หกจุดหนึ่งหนึ่ง เหล่าทหารสัมภวุธ หกจุดหนึ่งสอง เหล่าทหารช่าง หกจุดหนึ่งสาม เหล่าทหารช่างยุทธโยธา หรือเหล่าทหารช่างโยธา หกจุดหนึ่งสี่ เหล่าทหารช่างอากาศ หกจุดหนึ่งห้า เหล่าทหารแผนที่ หกจุดหนึ่งหก เหล่าทหารอุตุนิยมวิทยา หรือเหล่าทหารอุตุ หกจุดหนึ่งเจ็ด เหล่าทหารถ่ายรูป หกจุดหนึ่งแปด เหล่าทหารสารวัตร หกจุดหนึ่งเก้า เหล่าทหารต้นหน หกจุดสองศูนย์ เหล่าทหารการสัตว์ หกจุดสองหนึ่ง เหล่าทหารการข่าว ข้อเจ็ด การบรรจุทหารหญิงเข้ารับราชการในเหล่าต่างๆตามความในข้อหก ให้พิจารณาบรรจุในตำแหน่งหน้าที่ที่ไม่ใช่ส่วนกำลังรบ และไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องใช้กำลังกายตรากตรำจนเกินไป ข้อแปด ทหารหญิงนอกจากนายทหารพิเศษแต่งตั้งยศทหารได้ตามชั้นเงินเดือนที่ได้รับ และตามอัตราที่ตามตำแหน่งบรรจุ ข้อเก้า การสั่งให้ทหารหญิงไปรับราชการทางกระทรวงทบวงกรมอื่นหรือการสั่งให้ทหารหญิงออกจากประจำการเพื่อรับบำเหน็จบำนาญ หรือไม่มีบำเหน็จบำนาญแล้วแต่กรณีให้สั่งเป็นทหารหญิงพ้นราชการ และให้สังกัด หน่วยกองทัพที่ตนสังกัด ข้อสิบ การแต่งเครื่องแบบทหารทหารหญิง จะต้องแต่งเครื่องแบบให้ถูกต้องตามกฎหมายและแบบธรรมเนียมของทหาร ข้อสิบเอ็ด ทหารหญิงผู้ใดมีครรภ์ตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปให้งดแต่งเครื่องแบบทหารไว้ชั่วคราว จนกระทั่งคลอดบุตรและกลับมาปฏิบัติราชการตามปกติแล้ว ข้อสิบสอง ทหารหญิงต้องมีวินัยอยู่ภายใต้บังคับกฎหมายและแบบธรรมเนียมทหาร บทเฉพาะการ ข้อสิบสาม ข้าราชการกลาโหมพลเรือนที่เปลี่ยนสภาพมาจากทหารหญิง และยังรับราชการอยู่ จนถึงวันประกาศใช้ข้อบังคับนี้ ประสงค์กลับคืนสภาพเป็นนายทหารสัญญาบัตรหรือนายทหารประทวนประจำการ ให้ทำรายงานเสนอผู้บังคับบัญชาตามแบบรายงานท้ายข้อบังคับนี้ โดยให้เสนอรายงานถึงผู้บังคับ บัญชาภายใน เก้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ข้อบังคับนี้ใช้บังคับ หากรายงานภายหลังเมื่อพ้นข้อกำหนดแล้ว จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการกลับคืนสภาพเป็นทหารหญิงประจำการอีก ข้าราชการกลาโหมพลเรือน ที่รายงานขอกลับคืนสภาพ เป็นทหารหญิงประจำการ ให้แต่งตั้งยศทหารได้ตามชั้นเงินเดือนที่ได้รับ และตามอัตราตำแหน่งที่ดำรงอยู่ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ข้อบังคับนี้ใช้บังคับ ข้อ สิบสี่ ผู้มีอำนาจสั่งให้ข้าราชการกลาโหมพลเรือนที่เปลี่ยนสภาพมาจากทหารหญิง ได้รับสิทธิกลับคืน สภาพเป็นทหารหญิงประจำการคือ สิบสี่จุดหนึ่ง ตำแหน่งต่ำกว่าชั้นสัญญาบัตรให้ผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ชั้นผู้บัญชาการกองพล ผู้บังคับการกองเรือ ผู้บัญชาการกองพลบิน หรือเทียบเท่าขึ้นไปเป็นผู้สั่ง สิบสี่จุดสอง ตำแหน่งชั้นสัญญาบัตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้สั่ง สำหรับการแต่งตั้งยศทหารชั้นใด ให้ตรงกับเงินเดือนชั้น ที่ได้รับและตามอัตราตำแหน่งที่ดำรงอยู่ ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ประกาศณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ลงชื่อพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยทหารหญิง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับ ก็ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ ฝาก กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นความรู้ต่อไปนะครับ อ้อ อ้างอิงจากตำราเล่มพรางครับ เรื่องนี้ ในตอนที่สอง หน้าที่ ห้าสิบแปด นะครับ เปิดอ่านตามได้ นะครับ ก็ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม